ผมเปราะแห้งเสียไม่แข็งแรงบำรุงเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีขึ้น ลองกู้ผมพังด้วยพลัง Dove ซุปเปอร์ครีมนวด นวดแค่ 1 นาทีเท่ากับทำ Intensive Treatment 1 ครั้ง จะจริงแค่ไหนดูในรีวิวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ ปัญหาผมเปราะแห้งเสียผมขาดง่ายผมไม่แข็งแรงเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากมลภาวะหรือว่าความร้อนเนาะ เช่นการใช้สารเคมี การทำสีผมไดผมเป่าผม ส่วนวิธีการแก้ของหลายๆคนเนี่ยมองเชื่อเลยว่าวิธีการน่าจะคล้ายๆกันก็คือ น่าจะใช้พวกผลิตภัณฑ์บำรุงผมการทำทรีทเมนต์ผมใช่ไหมคะ แต่หลายคนน่ะลองมาหลายวิธีแล้วอะก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเนอะ แต่การจะไปเข้าร้านทำทรีทเมนต์บ่อยๆอะตัวหมองเองก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเปลืองเงินอยู่นะ หรือบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาบ้างขี้เกียจออกจากบ้านบ้างเนาะทำให้วิธีการง่ายๆที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านเนี่ยค่ะก็คือการใช้ครีมนวดผม หรือการใช้ทรีทเมนต์นะคะก็น่าจะถือว่าเป็นวิธีการที่คุ้มแล้วก็ตอบโจทย์ที่สุดแล้วเนาะในช่วงนี้เนาะเรียกว่าเป็นการหันมา back to basic คือเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลย เอาจริงๆเนี่ยค่ะครีมนวดผมเนี่ยมองว่าเป็นตัวช่วยหลักเลยนะที่ช่วยบำรุงให้เส้นผมเนี่ยนุ่มสลวยเพราะประโยชน์ของครีมนวดก็คือมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้เส้นผมใช่ไหมคะก็คือเป็นการช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงมีน้ำหนักเงางามนั่นแหละ ในฐานะที่หมองเป็นคนที่แบบชอบทำสีแล้วก็ทำเคมีกับผมบ่อยนะคะ วันนี้หมองจะมารีวิวครีมนวดที่หมองว่าคุณน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เขาว่าได้ผลใน 1 นาทีเหมือนไปทำทรีทเมนต์ดีๆที่ร้านเลย นั่นก็คือสูตรนี้ค่ะ Dove Intense Repair 1 Minute Super Conditioner นะ เขาก็เป็นครีมนวดผมอะเนาะ แต่ว่าจะค่อนข้างแตกต่างนะคะ คือเคลมว่าเก่งกว่าครีมนวดทั่วไปในท้องตลาดนะ เขาคือซุปเปอร์ครีมนวดจากแบรนด์ Dove นะคะ เป็นตัวแม่แห่งวงการผมเสียในตำรานะ ที่แตกต่างเนี่ยคือตัวเนื้อครีมนวดเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เพราะว่าเขาผสมตัว Advanced Repair Serum นะ ช่วยบำรุงผมเสียถึงเสียมาก แต่ว่าค่อนข้างซึมเร็วซึมไว ไม่ทำให้ผมมันนะคุณเคลมของตัวนี้ก็คือนวดแค่ 1 นาทีเนี่ย เท่ากับทำ intensive treatment 1 ครั้งนะ คือว้าวมากนะเดี๋ยวมาดูกันว่า Advanced Repair Serum ในสูตรเนี่ยค่ะเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวหมองจะยกที่เป็น Active Key หลักๆขึ้นมาแล้วกัน สารตัวแรกคือวิตามิน E นะคะ เป็นสารยอดฮิตที่รู้จักกันดีเลย เป็นตัวมาเคลือบให้ผมนุ่มลื่นเงางามดูมีสุขภาพดีอะเนาะ สารตัวที่ 2 คือ Trehalose นะคะ ทำหน้าที่มาเป็นสารให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผม ก็ช่วยลดผมแห้งชี้ฟู ต่อมาก็จะเป็นสารในกลุ่ม oil ค่ะคุณ active ที่เป็นกลุ่ม oil เนี่ยมีอยู่หลายตัวนะคะ แต่ว่าหมองจะดึงเอาตัวหลักๆที่ช่วยในการฟื้นฟูเส้นผมมาแล้วกันเนาะ คือ argan oil นะคะ ก็ได้จากต้นอาร์แกนนะ ผลเขาจะคล้ายๆกับตัวลูกมะกอกอะค่ะ นิยมใช้ในเครื่องสำอางบำรุงผิว คือนอกจากเขาจะบำรุงผิวได้ดีงามแล้ว เขายังมาบำรุงผมได้ดีอีกด้วยนะคะก็มาช่วยเคลือบเส้นผมนะลดอาการแห้งเสียทำให้ผมเนี่ยดูลื่นแล้วก็ไม่ชี้ฟู มีรายงานนะคะว่าการใช้น้ำมัน argan oil ในการบำรุงฟื้นฟูผมที่แห้งเสียหลังจากการทำสีมาเนี่ยค่ะพบว่าสูตรที่มีส่วนผสมของน้ำมัน argan oil นะคะสามารถฟื้นบำรุงผมแล้วก็ลดการสูญเสียโปรตีนในเส้นผมหลังจากทำสีได้ดีเลยนะคะคุณ oil ตัวถัดมาก็จะเป็น almond oil นะคะเป็นตัวที่เข้าไปเติมเต็มช่องว่างระหว่างเกล็ดผมนะคะก็ช่วยให้ผมเรียบลื่นเงางามแล้วก็มีความยืดหยุ่นขึ้น Almond oil เนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยแมกนีเซียมแล้วก็แร่ธาตุที่มีความจำเป็นกับเส้นผม เขามีวิตามินอ e ด้วยนะ ซึ่งเขาจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะ ปกป้องเส้นผมจากมลภาวะ แล้วก็ไม่ทำให้ผมแห้งเสียนะ มีรายงานว่าการใช้ almond oil ในแชมพูเนี่ยค่ะ จะทำให้เพิ่มความเงางามให้แก่เส้นผมได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การใช้น้ำมัน almond oil ในผลิตภัณฑ์ hair oil เนี่ยพบว่าน้ำมัน almond oil เนี่ยค่ะสามารถลดอาการผมร่วงแล้วก็ทำให้ผมแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่หมองบอกไปนะคะว่าเขาใส่สารที่มาช่วยบำรุงผมที่แห้งเสียรวมถึงลดอาการผมชี้ฟูเนี่ยได้ค่อนข้างเข้มข้นเลยเขานอกจาก Active 4 ตัวเด่นๆที่หมองพูดไปเมื่อสักครู่นะเขายังมี Sunflower Seed Oil มี Coconut Oil มาช่วยบำรุงให้ผมนุ่มลื่นเงางามเนาะ มี Behentrimonium Chloride มี Cetrimonium Chloride นะคะ มาช่วยฟื้นฟูปรับสภาพผมให้แข็งแรงมีน้ำหนักทำให้ผมชี้ฟูไม่พันกัน สูตรนี้เหมาะสำหรับคุณๆที่ต้องการจะฟื้นฟูผมเปราะผมเสียเนาะโดฟเขาทำออกมาเป็นเนื้อครีมเข้มข้นมีกลิ่นหอมคือหอมติดผมเลยแหละ สูตรหมักผมของเขาเนี่ยถึงจะน้ำมันเยอะแต่หมองไม่รู้สึกว่าเหนอะหนะนะ หลังจากที่ใช้ครีมนวดมาเกือบเดือนเนาะผมหมองจากที่รู้สึกว่าเคยแห้งฟูๆไม่มีน้ำหนัก ผมพันกันง่ายแบบนี้ค่ะ ปกติหมองชอบทำสีอยู่แล้วเนาะมันก็จะมีปัญหาเนี่ยผมขาดผมเปราะเนี่ยค่ะ แต่พอใช้มาสักพักเนี่ยค่ะหมองรู้สึกว่าเวลาที่หวีเนี่ยผมขาดหลุดร่วงติดหวีออกมาน้อยลง ปลายผมเองเนี่ยก็ดูมีน้ำหนักอะชี้ฟูน้อยลงนะคะ รวมถึงกลิ่นหมองก็ชอบด้วยนะหมองว่าหอมดีสำหรับคุณที่ต้องทำผมทุกวันไดร์ผมหนีบผมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีปัญหาผมขาดหลุดร่วงผมพันกันเนี่ยนะคะ จากการทำสีหรือเคมีก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สูตรเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่หมองแนะนำนะ ไซส์นี้นะคะ ขนาด 300 ml ค่ะ ราคา 159 บาท หมองว่าหลอดใหญ่พอสมควรนะคะหมองใช้มานานแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังเหลือเยอะอยู่เลย แต่ถ้าใครที่มีปัญหาผมชี้ฟูอยากให้ผมดูนุ่มแล้วก็ลื่นขึ้นหมองจะแนะนำเป็นสูตรนี้ค่ะ Dove Nourishing Oil Care 1 Minute Super Conditioner นะ ความแตกต่างก็คือว่าสูตรนี้เขาจะเป็นสูตรสีทองใช่ไหมคะ ส่วนสูตรก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นสูตรสีน้ำเงินเห็นไหมคะ คือถ้าสูตรสีน้ำเงินเนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหาผมแห้งเสียเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรสีทองเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นสูตร Nourishing Oil Care เนี่ยนะคะ จะแก้ปัญหาผมชี้ฟูนะ ใครที่มีปัญหาผมเรื่องอะไรก็ไปเลือกใช้ให้เหมาะสม หรือว่าคุณที่เคยใช้แล้วเนาะก็อย่าลืมมาเมาท์มอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กุเรียหมองไปแล้วค่ะ